สวัสดีนักศึกษาใหม่ ระดับบัณฑิตศึกษา ปีการศึกษา 2565 ทุกท่านนะคะ ในนามของสำนักหอสมุดมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ขอแสดงความยินดี และยินดีต้อนรับนักศึกษาใหม่ทุกท่านค่ะ สำนักหอสมุดเป็นส่วนงานบริการทรัพยากรสารสนเทศ เพื่อสนับสนุนการศึกษา การวิจัย และบริการทางวิชาการ ซึ่งประกอบไปด้วยห้องสมุดกลางและห้องสมุดคณะ รวม 19 แห่ง ซึ่งห้องสมุดคณะอยู่ภายใต้ 3 สาขาวิชาค่ะ 1. สาขาวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี 2. สาขาวิชาวิทยาศาสตร์สุขภาพ และ 3. สาขาวิชาสังคมศาสตร์และมนุษยศาสตร์ค่ะ สำนักหอสมุดให้บริการทรัพยากรหลายประเภทค่ะ เช่น หนังสือ งานวิจัย วิทยานิพนธ์อิเล็กทรอนิกส์ ฐานข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ หนังสือ e-books และสื่อส่งเสริมการเรียนรู้ประเภทต่างๆ ค่ะ หากต้องการสืบค้นทรัพยากรสารสนเทศ สามารถสืบค้นได้ที่เว็บไซต์ของสำนักหอสมุดที่ url library.cmu.ac.th ผ่านช่องทางการค้นหาทรัพยากรประเภทต่างๆ อาทิทรัพยากรภายในห้องสมุดมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ทรัพยากรห้องสมุดมหาวิทยาลัย ในเครือข่ายห้องสมุดมหาวิทยาลัยภูมิภาค และห้องสมุดในเครือข่ายของห้องสมุดต่างประเทศ นอกจากนี้นะคะ เรายังมีบริการ WorldShare Interlibrary Loan เพื่อให้บริการบทความอิเล็กทรอนิกส์ ในรูปแบบของไฟล์อิเล็กทรอนิกส์ โดยสำนักหอสมุดสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการให้บริการค่ะ นอกจากนี้สำนักหอสมุดยังมีให้บริการ CMU Library Training ซึ่งเป็นการจัดบริการสอนการรู้สารสนเทศ เป็นประจำทุกเดือน รวมถึงห้องสมุดคณะทุกแห่งด้วยค่ะสำหรับหลักสูตรการอบรม จะประกอบไปด้วยการสืบค้นฐานข้อมูลในสาขาวิชาต่างๆ การใช้โปรแกรมสนับสนุนการวิจัย อาทิการใช้โปรแกรมสำเร็จรูปในการจัดการบรรณานุกรม EndNote การใช้โปรแกรมตรวจสอบการคัดลอกผลงานทางวิชาการเป็นต้นค่ะ และนอกจากนี้สำนักหอสมุดยังมีบริการคลังสารสนเทศดิจิทัล หรือที่เรียกว่า CMUDC มี Special Collection ด้านล้านนา และบริการฐานข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ที่สำคัญอีกต่างๆ มากมายค่ะ ในส่วนของบรรยากาศภายในห้องสมุดนะคะ ขอส่งต่อให้กับน้องๆบรรณารักษ์เป็นผู้นำชมให้กับทุกท่านค่ะ
ปี้จันเป็ง ปี้จันเป็งเจ้า
เจ้า
ตั๋วเป๋นผีบ้ากา
ว้าย เปิ้นเป๋นแม่ญิงล้านนาบ่ยาก
น้องมาถ้าตั้งแต่ 6 โมงเกิ่งละ ปี้หยังมาจ๊าอั้นล้ำเหลือ
โอ้ย จะฟั่งมานี่หยัง ห้องสมุดเปิด 8 โมงเกิ่งก่อนตั๋ว
แล้วปิดกี่โมงเจ้า
ถ้าเป๋นช่วงนี้นะก็จะปิด 4 โมงเกิ่งเนาะ แล้วถ้าเป๋นแบบเวลาเปิดเทอมนะก็จะเปิดปิด 3 ทุ่ม ถ้าช่วงสอบปลายภาคนะ โอ้ เฮาก็จะขยายเวลาไปเถิง 5 ทุ่มเกิ่งเน่อ
อ๋อ อันปี้ปาน้องแอ่วห้องสมุดกำได้ก่อเจ้า
ได้เจ้า ไป
ขอบคุณตี้ปาแอ่วห้องสมุดวันนี้นะเจ้า
โอ้ ยินดีต้อนรับเจ้า
เออ เดี๋ยวก่อน เปิ้นน้องฝากจดหมายเถิงปี้บรรณารักษ์จันเป็งนะเจ้า
นะ ปี้มาได้เนาะ น้อง กำหน้าบ่ต้องส่งจดหมายถึงปี้เน่อ เพราะว่าเฮามีช่องทางติดต่อตี้หลากหลายต๋ามตี้ขึ้นข้างบนนี้เลยนะ กดไลก์ยังเจ้า
ติดตามสาระความฮู้ดีๆ และคอนเทนต์ป่วงๆ ได้แต่ละช่องทางเลยนะเจ้า